ค่ะ สวัสดีนะคะ หวยนานารูด2ตัวบน2ตัวล่าง ใครที่รออยู่ มาติดตามได้เลยนะคะ มาดูซิว่ารอบนี้เราจะได้ถอนกันกี่รอบ เนาะ ลงทุน 1 บาท ดูซิว่าเราจะได้กำไรสักเท่าไหร่กัน สูตรนี้ก็ไม่ยากนะคะ ใครที่ง่วงนอนก็ทนอีกนิดนะ ตอนนี้นานาก็ง่วงเหมือนกันนะคะ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มปาเข้าไปแล้ว เลิกงานมาแล้ว ยังไม่ได้พักผ่อนเลย กลัวจะลงคลิปให้ไม่ทันนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้เสร็จจะต่อด้วยฮานอยนะคะ เรามาเริ่มกันเลย ฮานอยวันนี้ใครรับทรัพย์ไปมั่งแล้ว พรุ่งนี้ก็รอรับทรัพย์ต่อเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา สูตรนี้เรามาเริ่มกันดีกว่าค่ะ ใช้หลักหน่วยบนบวกกับหลัก10ล่างนะคะ แล้วก็บวกเพิ่ม1แต้ม โอเคนะคะ ไม่ยากเลย มาดูใกล้ๆนะคะ 2บวก1เท่ากับ3เป็น3 4 3 4เข้าไหมคะ 4เข้า รับ1เด้งนะคะ 4บวก2เท่ากับ6 7นะคะ 6กับ7เข้าไหม6เข้า โอ้ย7ไปอยู่ข้างหน้า ไม่เป็นไรค่ะ 1เด้ง แบ่งๆกันไป1บวก2เท่ากับ3 3 4นะคะ 3เข้าไหม3เข้า รับไป2เด้งนะคะ0บวก3เท่ากับ3 4 3 4 4เข้า 4เข้านะคะ 1เด้งค่ะ ยังไม่หลุดนะคะ4บวก2เท่ากับ6 6 7 6 7เข้าไหมคะ อ้าว ไม่เข้านะคะ พอบอกว่าไม่หลุดทีไรหลุดทุกทีนะคะ ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ให้เขาไปมั่งนะคะ อ้าว0บวก3เท่ากับ3 4นะคะ 3 4เข้าไหม 4เข้านะคะ รับไปรัวค่ะ5บวก1เท่ากับ6 6 7เข้าไหมคะ6 7 3เด้งค่ะ เป็นไงมั่งคะ รับทรัพย์กันไปเต็มๆเนาะ ผิดแล้ว1รอบ หลุด1รอบไม่เป็นไรนะคะ ให้อภัยค่ะ3บวก6เท่ากับ9 9 0 9เข้านะคะ บอกแล้วกำไรล้วนๆ นานาไม่พาขาดทุนอยู่แล้วค่ะ อ้าว5บวก7เท่ากับ12 2 3 3เข้านะคะ อะไรจะขนาดนั้น1บวก6เท่ากับ7 7 8 7 8เข้าไหมคะ 7เข้า2เด้งค่ะ โอ้โห เป็นยังไงมั่งคะ อันนี้ก็ดูรอบต่อไปนะคะ ว่าเข้าหรือเปล่าเนาะ 4กับ5เนาะ ใครไม่ทันดูย้อนหลังได้นะคะ เป็นไงมั่งคะ 10 รอบหลุด หลุด1รอบ อย่างนี้ถือว่า ไม่ได้กำไรก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคะ โอเคค่ะ ใครที่รออยู่ก็เอาไว้เป็นแนวทางได้นะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มารอดูแนวทางกันใหม่เนาะ ถ้ามีเวลาจะลงให้แต่เช้านะคะ สำหรับคลิปนี้ใครไม่ทันดูย้อนหลังได้เด้อ หรือว่า ไม่เข้าใจอะไรตรงไหนก็ ถามมาใต้คอมเมนต์นะคะ หรือจะแอดไลน์มาก็ได้นะคะ ก็จะพยายามตอบทุกคำถามนะคะ ถ้ามีเวลา ฟังดีๆนะคะ ถ้ามีเวลานะคะ เพราะว่าตอนนี้เข้ากะเช้าก็ควักโทรศัพท์ยากหน่อยเนาะ เพราะว่าต้องทำงานนะคะ จะมีเวลาตอบก็ต่อเมื่อพักเบรกหรือว่า เลิกงานอะไรทำนองนี้นะคะ ยังไงซะก็จะพยายามตอบทุกคำถามนะคะ โอเคค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้เป็นกำลังใจกันนานาหน่อยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ